แบบฝึกหัดสุดท้ายนะครับ ให้กากบาทนะครับ ข้อ 1 ข้อใดมีความหมายตรงกับคำว่า food and drink อาหารและเครื่องดื่มนะครับ ข้อ A milk and fruit juice นมและน้ำผลไม้ ข้อ B fried fish and milk ปลาทอดกับนม หรือข้อ C cake and bread ขนมเค้กกับขนมปัง อะไรเป็นอาหารและเครื่องดื่มครับ ตอบข้อ B fried fish and milk ปลาทอดและนมนะครับต่อไปเดี๋ยวมาดูข้อที่ 2 นะครับ ข้อ 2 ก่อนไปโรงเรียนเราจะต้องรับประทานอะไรเป็นอาหารเช้าครับ I want ข้อ A bread and milk ขนมปังและนม ข้อ B pizza and tea พิซซ่าและชา หรือข้อ C ice cream and cake ไอศครีมกับเค้ก ข้อที่ถูกต้องคือ bread and milk ข้อ A ขนมปังและนมนะครับ ขนมปังแทนข้าวได้ ข้อ 3 คุณแม่ต้องการรับประทานอาหาร rice and chicken ข้าวและไก่เป็นอาหารมื้อนี้ ข้อไหนถูกต้องนะครับ A B หรือ C ข้าวและไก่ ถูกต้องคือข้อ A ข้อ 4 ครับ พิซซ่า นักเรียนควรนำตัว P ไปผสมกับตัวอักษรใดจึงเป็นคำถูกต้อง ข้อ A I Z A ข้อ B I Z Z E หรือข้อ C I Z Z A พิซซ่า P I Z Z A ตอบข้อ C ครับ ข้อ 5 I'm hungry ฉันหิว What do you want คุณต้องการอะไร I want หิว หิวข้าว หิวอะไรที่สามารถเคี้ยวได้นะครับ ข้อ A milk นม ข้อ B juice น้ำผลไม้ หรือข้อ C chicken ไก่ ฉันหิวเหลือเกิน และเป็นอาหารที่เราต้องเคี้ยวก็คือ chicken ไก่นะครับ ส่วนที่เหลือใช้คำว่า thirsty คือกระหายน้ำนะครับ ข้อ 6 I'm thirsty ฉันกระหายน้ำหิวน้ำ What do you want คุณต้องการอะไร I want ฉันต้องการ ข้อ A fish ปลา ข้อ B milk นม หรือข้อ C chicken ไก่ สิ่งที่เป็นของเหลวเป็นน้ำคือตอบข้อ B milk นม ข้อ 7 Do you want bread คุณต้องการขนมปังหรือเปล่า คุณตอบว่าอย่างไร ข้อ A yes please ข้อ B no thanks ข้อ C yes I do อ๋อมีอีกนะครับ คุณต้องการขนมปังหรือเปล่า จุดจุดจุดฉันต้องการข้าว คุณต้องการขนมปังหรือเปล่า ฉันต้องการข้าว ควรพูดว่าอย่างไร Yes please no thanks หรือ yes I do ตอบข้อ B no thanks อ่ะไม่อะขอบคุณ ฉันต้องการข้าวมากกว่า ข้อ 8 Do you want ice cream คุณต้องการไอศครีมหรือเปล่า ข้อ A yes please ใช่ ข้อ B yes I don't ใช่ฉันไม่ หรือข้อ C no I do ไม่ฉันทำ ข้อถูกต้องนะครับที่ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์คือข้อ A ข้อ 9 ครับ ภาพในข้อใดมีความหมายตรงกับว่า I want chicken for dinner ฉันต้องการกินไก่ในมื้อเย็น A B หรือ C ตอบข้อ A ข้อสุดท้ายครับ ภาพใด ภาพนี้ตรงกับข้อใด ไม่กินเค้ก ข้อ A I am hungry ฉันหิว ข้อ B I want cake ฉันต้องการเค้ก หรือข้อ C I don't want cake ฉันไม่ต้องการเค้ก ตอบข้อ C ครับ สุดท้าย